สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดอยู่ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้มีรถหล่อๆมาให้ดูค่ะคันนี้เลยนะคะ คือรถ Wildtrak ค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,298,000 บาทค่ะ ชุดเหล็ก Hamer นะคะ หล่อๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ ยกนะคะ สูงหน้า 3 นิ้วด้วยนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนก่อนนะคะ สีเหลืองนะคะ คันนี้เรา wrap สติกเกอร์ทั้งคันเลยนะคะ ด้านบนเนี่ยก็ใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ เป็นรูปม้ามาสแตงค่ะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีที่เราทำแล้วก็เป็นสีดำค่ะ กระจังด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าทรง Ranger Raptor นะคะ เป็นสีดำนะคะ ส่วนโลโก้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ สีเราทำให้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเหลือง สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชุดกันชนด้านหน้านะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ กับชุดเหล็ก Hamer หล่อๆแบบนี้นะคะ พร้อมห่วงลากจูงสีแดงค่ะ ด้านล่างนะคะของเขานะคะ ก็จะเป็นแผ่นนะคะ ปิดใต้แคร้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ขาจับยึดเนี่ยก็จะเป็นสีแดงค่ะ ลูกค้าสามารถสั่งทำสีได้นะ ส่วนโช้คนะคะ เราก็ใส่เป็นโช้ค Profender Monotube 2.0 ค่ะ สปริงใช้สปริงเดิมนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงค่ะ ส่วนบริเวณของ ตัว ปีกนกนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ปีกนกเป็นของ Profender ค่ะ ช่วยปรับองศาในการขับขี่ทำให้ล้อเนี่ยกลับมาตั้งตรงนะคะ แล้วก็ไม่กินหน้ายางนะคะทำให้การขับขี่เนี่ยดีเยี่ยมยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เราเสริมนะคะ ตัวหัวโช้คนะคะ ไป 1 นิ้วทั้งหมดเนี่ยเท่ากับว่าเราทำให้ยกสูงถึง 3 นิ้วเลยค่ะ ส่วนล้อยางนะคะ ที่หล่อๆแบบนี้นะคะ ยาง BF นะคะจับคู่กับแม็กนะคะ สีดำลายนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ก็เป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางเขานะคะอยู่ที่ 265 นะคะ 75 R16 ค่ะ เป็นยาง BF KO2 ค่ะ หล่อมากๆเลยนะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ เป็นสีดำนะคะ พร้อมกับหมุดนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ หล่อๆเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2,000 ค่ะ cc นะคะ แรงม้าอยู่ที่นะคะ 213 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 500 แรงบิดนะคะกับจับคู่กับเกียร์ 10 สปีดค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ กับกระจกนะคะ ข้างก็เป็นสีดำนะคะ ดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ กันศาสตร์นะคะ ราวหลังคาจะมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ สติกเกอร์นะคะ หล่อสุดๆเลยคันนี้นะคะ เราเลือกเองนะคะ ลูกค้าเลือกเองได้เลยนะคะ อยากได้สีอะไรนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ wrap สติกเกอร์นะคะ เป็นสีดำค่ะ หล่อสุดๆไปเลยค่ะ บันไดด้านข้างค่ะ ของเดิมค่ะถอดออกไปเลยค่ะ ใส่ใหม่เป็นของ Hamer ค่ะ ดูมีเหลี่ยมมีสันคมชัดเจนมากๆเลยนะคะ กับ Hamer รอบคันคันนี้นะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ ด้านบนค่ะก็จะเป็น sport bar นะคะ ตัวเดิมของเขานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยทำให้ค่าสติกเกอร์นะคะ ให้มันดูเข้ากับลายที่เราเลือกมากขึ้นนะคะ ก็เลยจะทำให้ลงตัวมากๆเลย ด้านหลังนะคะ ก็ใส่สติกเกอร์ 4x4 กลับเข้าไปนะคะ ข้อไฟท้ายนะคะ ใส่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังนะคะ หล่อมากๆเลยนะ คันนี้นะคะ ใส่ตัวข้อฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัวหนังสือเป็นคำว่า Ford สีเหลืองค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านหลังนี่เขาก็ทำหมดเลยนะคะคำว่า Wildtrak นะคะ ก็ติดให้กลับไปเหมือนเดิมนะคะ กันชนท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานของ HAMER นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่หล่อมากเลยนะคะ พร้อมห่วงลากจูงค่ะ ไปดูด้านล่างของตัวรถกันค่ะ ด้านล่างนะคะ เราใส่เป็นโช้คนะคะ Profender นะคะ monotube ค่ะ ตัว 2.0 นะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองค่ะ ขนาด 2 นิ้วนะคะ สีเขียวๆที่ลูกค้าเห็นอยู่นั่นเองค่ะ ใส่ด้านซ้ายด้านขวานะคะ 2 ข้างเลย กับด้านบนนี้นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ กับลูกค้าถ้าอยากได้รถ Wildtrak แล้วก็มี roller ไฟฟ้าเพื่อจะเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ เลือกรุ่นนี้ได้เลยค่ะ เป็น roller lid ไฟฟ้าค่ะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมา 30,000 นะคะ ราคาคันนี้ก็เลยรวมเป็น 1,298,000 บาทนั่นเองค่ะ รถเดิมจะเป็นสีดำนะคะ คันนี้เราเนรมิตให้กับคุณลูกค้าเป็นสีเหลืองหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถจะโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามส้มจี๊ดได้นะคะ รายละเอียดของรถคันนี้สเปครถคันนี้เดี๋ยวส้มจะลงไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติม อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0922599346 ค่ะ ส้มจี๊ดคอยรับสายอยู่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ